กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ตามคำสัญญาที่ตกลงกันกับพ่อแดงเนาะครับผมเนาะว่าเพิ่นจะไปนั่งเอามื้อวันพระ หลังจากที่พ่อเทืองมาเอาแล้วคลิปหนึ่งครับผมเนาะ ยามมื้อคืนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิไปนั่งเอา ปรากฏว่านั่งสองคืนมื้อนี้จังได้ครับผมท่านผู้ชม ได้อีหลี ได้อีหลีครับ กับผีหัวขาด แต่ว่างวดนี้บ่เขียนใส่หน้าผากครับผม เอามือปาดมือเลือดไหลสะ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  โอ้ย เป็นตัวเลขสามตัวแดงจึ้งขึ่ง สิเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวพ่อเทืองจะให้พี่น้องไปฟังจากปากพ่อแดงเองเนาะ ตัวเลขชุดนี้สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ ท่านผู้ชมต้องไปฟังจากปากพ่อแดงครับผม ไปครับท่านผู้ชม บ่หลายใจห่าง ไปฟังชัดๆจากปากพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับผม แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมบ่าวแอมมากำลังตั้งกล้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดงครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง สวัสดี
ครับผม สวัสดีครับ
ตามต่อครับเอฟซี งวดที่ผ่านมาแตกเลยครับเอฟซีเนาะ 24 แตกครับ
ครับผม
สามงวดซ้อน
ตัวนี้สิแตกอีก
สิแตกอีกบ่ครับ
ครับผม
โอ้ ไปนั่งเอากับผีหัวขาดแล้วบ่ครับ
ครับผม ไปกับเพิ่นสองคืน
เอาเว้าสู่บ่าวแอมโลทงพร้อมทีมงานฟังนะครับ
ผมไปหาเพิ่นเนาะครับ ไปนั่งกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่า โอ้ มาอีกแล้วบ่ เพิ่นว่า เจ้าคือมาหาข่อยดูแท้ ห่วย ตัวดีอยู่นำเจ้าเด้ ผมได้ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมา นั่งกับผม ว่าแม่นเสี่ยวกันเด้ ผมนี่กับผี
ครับ
ว่าแม่นเสี่ยวกันตัวกอดคอกันแน่นจริง
ผีหัวขาดกอดคอพ่อแดงเลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้
ทำเสี่ยวกันตัวแนวนี้เนาะ
อุ้ย คักคักคักแม่น
โอ้ย เพิ่นฮัก ผมก็เลยนั่งกอดคอกันกับเพิ่น พอมา จะเอาเลขบ่ เอาเลขตัว ผมก็ได้ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
โอ้ ถ้าถึงงวดนี้ เอาอันนี้มาให้กินนี่เด้อ เพิ่นว่า
เอาหยังครับ
ตับ ตับ
หยังครับ
ตับหยังก็ได้ ตับไก่ก็ได้ ตับหยังก็ได้ แต่ว่าขอเป็นตับ
เป็นตับ
ครับ
ตับซอยจุแจ่วขมเนาะ จังซั่นเนาะ
โอ้ย บ่ เพิ่นให้ผมลวกไปให้พร้อม
โอ้ ลวกแบบสุก
ครับ แบบว่าเพิ่นอยากกินตับ
บ่ยาก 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 ตัวนี้ ขอแต่ว่ามีโชคใหญ่
งวดนี้เต็มเลยแล้วว่า
เต็มเลย
ครับ
ไปนั่งเอามื้อใดครับนี่ ไปนั่งเอากับผี
ผมไปนั่งมานี่สองคืน
ไปสองคืนแล้วบ่ครับพ่อแดง
ครับ คืนที่สองนี่ ผมเขาจะมานอน ในคราวหนึ่งเมียผมก็เลยลุกๆ เฮ็ดหยัง ของข่อยบ่ได้นอน ข่อยว่า
ไปเอาเลขมาให้เอฟซีเนาะ
ครับผม
เอ้า
เพิ่นเลยว่า เอ้า จำไว้ดีๆ ข่อยสิบอกเลย ให้รวยเบิดทุกประเทศ
รวยทั่วประเทศเลย
ครับ
ครับผม
เรียกว่าให้จำไว้ดีๆ
จำดีๆเด้อครับเอฟซี
ครับผม เพิ่นก็บอกให้บอกไปจั่งซี้ 65
65
ครับผม ครับผม
อุ้ย คือสวยงามนะครับ FC
เพิ่นให้มาเต็มๆ เลย 65
เต็มๆ เลย
ครับ
เพิ่นกอดคอเว้าเลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
อู้ เว้ามากขนคิงลุกเนาะ
โอ้ย ทำใดทำหนึ่ง ผมวันพระก็ยังว่าผมขอแต่วันพระ
ขอวันพระ
ครับ ในจริง ในใจผมถ้ามันแน่นพอ วันพระผมก็ไปนั่งได้อยู่ เพิ่นก็ว่า ใจเจ้าแน่นบ่ เพิ่นก็ยังถามผม
ค่ะ
บัดที่นี่สามตัวเพิ่นให้จังไดครับ
365
365
ครับผม
บอกง่ายๆ ให้สามตัว 365 ตัด 65 ออก
ครับ
สองตัวน่ะนะ
65 สองตัวครับ แม่นพ่อเทืองครับ
แล้วก็ตัดหน้าตัดหลังเลยค่ะ
เที่ยวก่อน เที่ยวก่อน 2392 กะให้จังซี่ล่ะครับ ตามที่บ่าวแอมเราตรงมาติดตามกับพ่อเทืองเนาะครับ
46 ก็ตรงๆ เนาะ
46 ก็ตรงๆ มาอีก
ครับ
อันนี้สามงวดนี่งวดที่สี่เด้อครับ
ครับผม
FC เนาะพ่อเทืองครับ
แม่น งวดที่สี่ครับผม
จดไว้แคปหน้าจอ แล้วก็สองตัวเพิ่นบอกว่าครับ สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
มีบ่
เพิ่นบ่ได้บอกครับ
บ่ได้บอก โอ้ แบบเก่าเลยครับ
เนาะ
ครับผม
แบบเก่าเลย แบบเก่าเป๊ะเลย
เพิ่นแบบว่าเอาแน่นๆ ตัวนี้ล่ะ
แน่นๆ เลย
ครับ
ให้รวยทั่วประเทศเลย
ครับ
จ๊ะจ๊ะ
ครับ
โอ้ ครับครับครับ บัดที่นี่ปู่เพิ่นว่าจังไดครับ ปู่ที่
ปู่เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยเชื่อเจ้าอยู่ พ่อใหญ่แดง
ครับ
เจ้ามานั่งอยู่นี่ ข้อยฮอดแต่เห็นเจ้าเลยนั่งกับ ขอกับผี
โอ้
ข้อยบ่เคยเห็นไผมานั่งอยู่คือเจ้าเด้
ครับ
ปู่ว่า
ปู่ว่า
ครับ บัดนี้ผมก็เลยขึ้นไปนั่งทับบัตรกับเพิ่น
โอ้
ทับบัตรกับเพิ่นแล้วเพิ่นมานั่งอีก
ครับ
เจ้าบ่เมือบ่ พ่อใหญ่แดง ผมบอกกลับแล้วครับ บ่ได้ตัวดี ผมบ่เมือเด้
ค่ะ
เอา ปู่ก็เลยมานั่งอยู่กับผม อยู่เบิดคืนสอดแจ้ง สองคืนนะครับ
สองคืน
ครับ เบิดคืนสอดแจ้งสองคืน
ครับ
นี่ล่ะ ได้ตัวนี้ล่ะ
ตัวไหนครับ ตัวไหนครับพ่อแดง
56 ครับ
56
ครับ
สามตัวล่ะครับ
65
อัน 65 กับอัน 365
365 กับ 65 หรือว่า 56 ไปแล้วต้องกลับมานำเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับ
ตัวนั้นเนี่ยถ้าอันท่านผู้ชมเอากลับเอาเองเด้อครับ
ครับ ครับ
เพิ่นให้มาจังซั่นเนาะ
อย่าลืมเป็น 95 นำได้พ่อเทือง
แม่น
ครับ
ถ้า 365 ก็ต้อง 395 นำ ตัดเป็นเก้านำครับผม เพราะหันหัวขึ้นเป็นเลข 9 หันหัวลงเป็นเลข 6
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกผมนะ
ครับ
มาอีกสี่งวด
มาอีกสี่งวด
ครับ บัดนี้เพิ่นสิเพิ่มให้อีก
เพิ่นสิเพิ่มให้อีกสี่งวด เพิ่นสิให้สี่งวดบ่ครับ หรือจังได๋
ครับ
เอ้า ลองเบิ่งครับ
เพิ่นสิให้อีกสี่งวดค่ะ
เพิ่นว่าอันจังซี่
สามงวดแล้ว
สามงวดแล้วเพิ่นเริ่มนับใหม่
บ่ เพิ่น
เพิ่นสิให้อีกสี่งวด
ให้อีกสี่งวด
ตอนนี้ไป บ่แม่นว่าให้ผ่านมาแล้วเด้ เอานับแต่งวดนี้ไปสี่งวด
นับแต่งวดนี้
ตัวนี้บ่เกี่ยวกัน เพิ่นให้ไป ผมไปอีกสี่งวด
ให้อีกสี่งวด
แต่ว่าจังได๋เทื่อเพิ่นให้ผมอีก ผมก็สิบอก
ค่ะ
โอ้ ให้ FC ตั้งหลักได้เด้เนาะพ่อแดงเนาะโอ้ย
ครับ
ครับผม
เฮ็ดจังได๋อัน คนเฮามาหากันเนาะครับ
ค่ะ
จังได๋อัน ผมก็เป็นคนบืน ไปนั่งกับพระกับเจ้ากับผี
ครับ
โอ้ย เพิ่นเอามาให้
เพิ่นบ่เขียนใส่หน้าผากให้คือเก่า
บ่ครับ เพิ่นเขียนใส่ดินเลย
โอ้ เขียนใส่ดินเขียนลงดินเลย
ครับ
เขียนลงดินเลย
ครับ แต่ว่าเพิ่นเอาเลือดเพิ่นเด้ใส่
อุ้ย
เอาเลือดได้เป็นเขียนให้
เอาเลือดเขียนเลยบ่ครับ
ครับ
เอาเลือด
เอาเลือดเขียน
เอาเลือดเขียนเองเด้อ
ครับ
ค่ะ
เป็นตาย้าน
คือเหี้ยน
ที่จริงอะเพิ่นเคยเขียนใส่หน้าผากผมเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเอาเลือดย่อยใส่ดินเด้อ
ค่ะ
เป็นตัวเลขเด้อ
ครับ
เอาเลือดหยดเป็นตัวเลขเลย
ครับผม
ลอยปกๆเลย
ครับ
แดงจึ่งขึ่ง
ครับผม
ถูกคือคักแท้บาด
ที่จริงอะผมบ่เคยเห็นไปอยู่กับเพิ่นเนาะ
ครับ
ผมก็ยกมือไหว้เพิ่นน่ะ อันจังได๋จึงเฮ็ดจังซี่ อันเพิ่นย่อยเป็นเลข 6 แล้วก่อนเนาะ บัดนี้เพิ่นปาดอีก เป็นเลข 5 บาดนี้
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นสิให้พี่น้องเฮานี่ล่ะรวย เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นมาเขียนอีกสามตัว
โอ้ สามตัวนี่เขียนเอา
ครับ บ่ได้เขียน เอาเลือดย่อยอีก
โอ้
อันย่อย ย่อยลงไปเป็นเลข 3
โอ้
บาดนี้ก็ย่อยลงไปอีกเป็นเลข 6 ปาดอีก ย่อยให้เป็นเลข 5
ครับ
ใจแข็งแฮงเนาะพ่อแดง เป็นตาย้านเนาะ
อุ้ย บ่ย้านจังได๋ อันพี่น้อง ผมบอกซื่อๆเด้อ ผมยกมือไหว้เบิดคู่คนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อันผมผู้ไปนั่งนี่
ครับ
ใจสิขาด
โอ้โห ใจสิขาดยังนั่งได้สองมืออยู่
สองมือ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
เฮ็ดจังได๋ อันไปฮอดเนาะ ผมก็เลยว่า สองคืนเด้อ เพิ่นก็เลยว่า เอ้า แต่ตอนเจ้านั่งได้ ผมจนบ่มีเบาะนั่งน่ะ เจ็บฮอดก้น
เจ็บฮอดก้นเลย
ครับ
ปูสาดนั่งเลย บ่มีเบาะฮองเลย
บ่ ผมนั่งขี้ดินเด้อ
อ้าว เดี๋ยวสิซื้อเบาะมาให้ บ่ยาก บ่ยากครับ เอาสี่งวด
งวดนี้บ่เอา
บ่เอาบ่ครับ
บ่
เอาแต่ตับ
แบบว่า
เอาตับ
เพิ่น
เอาแต่ตับ
แบบว่าเพิ่นนั่งแบบพาเฮาอยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้น
นั่น ไอ้นี่จังแม่นของแท้เลย
อันแบบว่าเพิ่นนอนอยู่ในหลุม เพิ่นก็นั่งอยู่ขี้ดิน เฮาก็ต้องนั่งขี้ดิน
นั่น โอ้
ครับ
เจ็บปานใดเฮาก็อดเอา
เพราะเฮาอยากได้ของเพิ่นเนาะพ่อแดง
ครับ
โอ้ แม่น ถูกต้อง ถูกต้อง
จังได๋เฮาต้องอดเอานำเพิ่น
ครับ อาจารย์
เพราะว่าเพิ่นอยู่ขี้ดินเนาะ
จักแล้วบ่าวแอมก็อยากให้เพิ่นนั่งสบาย
โอ้ย
อยากให้พ่อแดงนั่งสบาย
นั่งสบายบ่เอา
อย่าไปคิดแนวนั้น
เอา
โอ้ ค่ะ เพิ่นให้อีหลีอันนี้เนาะ บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนหยัง
ครับ
เพิ่นสิให้อีกจักงวดบ่พ่อแดง
เพิ่นให้อีกสี่
ให้อีกสี่งวดเนาะ
ครับ แต่งวดนี้เฮาอย่าไปคิดไปเด้
ถือไว้ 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 เอฟซี
บ่ได้นับ
อ่ะ ครับผมเนาะ
สี่
65
ค่ะ
65 ครับ 365 ครับผม เป็นเลขชุดเดียวนั่นแหละครับผม 365 เพียงแต่ตัด 65 ออกเป็นเลขสองตัวเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ใครชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ร่ำรวยเงินทองสุขทุกคน
65 อย่าลืมเป็นเก้า
ขอบคุณครับ พ่อแดงขอบคุณครับ
เนาะ เขียน 95 บ่เป็นหยัง เอฟซีเพิ่นฮู้อยู่ครับ
อย่าลืม
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม 365 365 65 ตัวเดียวเข่งๆ เข่งๆ เลยครับผม พ่อแดงบอกว่า โอ้ย ผีหอขาดบอกว่าจะเอาให้ดังทั่วประเทศเลยงวดนี้ ไผมากกะจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชม พ่อเทืองเอาของดีมาฝากพี่ต่อน้อง เป็นของซอยค้าซอยขายสีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน่องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาเพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำ เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา